สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอคลิปที่อาจจะพอมีประโยชน์อยู่บ้าง ครับ ปักหมุดบ้านเราบน Google Maps แต่ก่อนรับชม กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้กันหน่อยนะครับ แล้วเรามารับชมคลิปกันเลย เริ่มแรก เราจะเข้าไปเปิด จี พี เอส ของเรา ใครเปิดแล้วก็ดี ถ้าใครยังไม่เปิด เปิดเลยครับ แล้วไปที่ Google Maps เมื่อเปิดแล้ว ไปที่บ้านครับ จะขึ้นตั้งค่าที่อยู่ จะมีการให้เราพิมพ์ใส่ที่อยู่ แต่เรามาเลือกตรงนี้เลยครับ ใช้ตำแหน่งปัจจุบันของคุณ เขาจะให้ที่อยู่เรามา กดดำเนินการต่อ จะขึ้นเป็นภาพจริงจากที่สูงเลยครับ เราลองเช็คดูว่าใช่หรือไม่ สามารถทางให้ใหญ่ได้ จะบอกรายละเอียดบริเวณรอบๆบ้านเรา หรือทางให้เล็กลงได้ กดบันทึก กดเสร็จสิ้น กลับไปหน้าหลักเหมือนเดิมครับ เข้า Google Maps อีกครั้ง ด้านล่างจะมีคำว่าบันทึกแล้ว กดเข้าไปครับ ด้านบนจะมีบันทึกแล้ว แล้วก็บ้าน กดเข้าไปที่บ้านครับ เดี๋ยวเราจะเลือกเปลี่ยนรูปลักษณ์ จะขึ้นรูปให้เราเลือก ลองเลือกสักรูป กดบันทึก คราวนี้มาเลื่อนตรงแถบสีฟ้า เดี๋ยวเราจะกดแก้ไขป้ายกำกับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยครับ จะเป็นชื่ออะไรก็ได้ตามคุณชอบเลย เดี๋ยวผมจะสมมุติตั้งชื่อเอานะครับ สามทับเจ็ดสาม หรือเราจะเอาเป็นเขียนว่าบ้านสุดที่รัก บ้านของเราก็ได้นะครับ เขาจะมีความยาวจำกัดในการตั้งชื่อ แล้วกดอัปเดตป้ายกำกับ ก็จะขึ้นแบบนี้ ลองกดเช็คเส้นทาง มาดูรูปหน้าบ้านเรา กดตรงรูปนี้ครับ และนี่รูปหน้าบ้านเรา คือปลายทาง เพื่อบางครั้งเราบอกขนส่ง หรือส่งของ หรือสั่งอาหาร เรียกแก๊ป หรือแชร์ให้เพื่อน รับรองว่าแม่นยำ เป็นไงครับ เสร็จแล้วครับ ครับ สุดท้ายท้ายสุด กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ และขอขอบคุณที่กรุณารับชมคลิปกันจนใกล้จบ หากมีข้อติชม ข้อเสนอแนะ และอยากสอบถาม ก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ